สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอ้ปรุงนะฮะ คลิปนี้ผมมีเมนูอร่อยๆมาฝากกันอีกแล้วครับ นั่นก็คือครองแครงกรอบนั่นเองนะฮะ ครองแครงสูตรนี้ผมทำแบบเป็นแผ่นครับ จะทำให้กรอบมากและกรอบได้นานฮะ รสชาติก็เข้มข้นกำลังดี กินเพลินมากๆครับ สามารถนำไปทำขายเพื่อสร้างรายได้เสริมได้เลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ ส่วนผสมในการทำแป้งครองแครงนะครับ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู กะทิ น้ำเย็น ไข่ไก่ และก็น้ำมันพืชฮะ ไข่ไก่ก็แยกไข่แดงไข่ขาว โดยเราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะครับ ร่อนแป้งอเนกประสงค์กับผงฟูรวมกันลงในอ่างผสมเลยฮะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันและก็ทำแป้งเป็นหลุมตรงกลางไว้ครับ ใส่ไข่แดงกะทิ และก็คนผสมรวมกันกับแป้งเลยฮะ เทน้ำเย็นลงไปผสม คนและนวดให้เข้ากันจนหมดผงแป้งเลยครับ จากนั้นใส่น้ำมันพืช นวดแค่พอให้เป็นเนื้อเดียวกันพอฮะ ไม่ต้องนวดนานนะครับ ปิดไว้ด้วยแรปพลาสติกใสเพื่อไม่ให้แป้งของเราแห้งนะฮะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ในระหว่างที่เราพักแป้งก็ให้เตรียมถาดไว้นะครับ โดยโรยแป้งนวลให้ทั่วถาดเลยฮะ แป้งนวลที่ใช้ในที่นี้ก็คือแป้งอเนกประสงค์ครับ หลังจากที่เราพักแป้งจนครบเวลาแล้วนะครับ ก็ให้แบ่งแป้งเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดประมาณนิ้วหัวแม่มือฮะ จากนั้นก็คลึงเป็นก้อนกลมไว้ฮะ เพื่อให้ง่ายต่อการขึ้นรูปครับ วางพักแป้งบนถาดที่เราโรยแป้งนวลไว้ฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้อีกประมาณ สิบ นาทีครับ เพื่อให้แป้งคลายตัวและแผ่เป็นแผ่นได้ง่ายขึ้นฮะ โรยแป้งนวลบนพิมพ์ก่อนที่เราจะทำนะฮะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราติดพิมพ์ครับ แผ่แป้งบนพิมพ์ให้เป็นแผ่นบาง ให้บางกว่าเหรียญสิบบาทนิดหน่อยฮะ การแผ่แป้งให้บางเนี่ยจะทำให้มีความกรอบกว่าการทำแป้งหนาฮะ แต่ถ้าเราแผ่จนแป้งบางเกินไป จะทำให้เราแกะออกจากถาดก่อนนำไปทอดได้ยากครับ และก็ทำให้เสียทรงด้วยฮะ และเวลานำไปคลุกเคลือบกับน้ำตาล จะทำให้แตกหักง่ายครับ นำแผ่นครองแครงที่เราทำเสร็จแล้ววางไว้บนถาดที่เราโรยแป้งนวลไว้ฮะ การทอดก็ให้ใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะฮะตั้งน้ำมันให้ร้อนวิธีเช็คก็ใช้ตะเกียบจุ่มลงไปครับถ้ามีฟองขึ้นรอบตะเกียบน้อยๆแบบนี้แสดงว่าความร้อนยังไม่ได้ที่ฮะ ถ้าจุ่มลงไปแล้วฟองขึ้นรอบตะเกียบในลักษณะนี้นะครับแสดงว่าความร้อนของเราได้ที่แล้วฮะ จากนั้นก็นำแผ่นครองแครงลงทอดเลยครับเราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนไปทางสูงนะฮะ ในระหว่างการทอดก็ให้หมั่นคนอย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้สีครองแครงออกมาสวยและก็สม่ำเสมอกันฮะ ทอดให้จนเป็นสีทองออกเข้มเลยนะฮะจะทำให้แผ่นครองแครงของเราเนี่ยกรอบมากๆครับ ก่อนที่เราจะทอดกระทะต่อไปนะครับก็ให้เบาไฟลงเป็นไฟอ่อนนะฮะ เมื่อนำแป้งลงทอดหมดแล้วก็ค่อยปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนไปทางแรงฮะ เนี่ยครับเราจำเป็นต้องทอดให้เป็นสีทองออกเข้มเลยนะฮะจะทำให้แป้งครองแครงของเราเนี่ยกรอบมากและกรอบนานครับ เมื่อทอดเสร็จแล้วก็พักไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เย็นสนิทเลยฮะ มาเตรียมส่วนผสมในการทำน้ำเคลือบครองแครงกันต่อครับส่วนผสมก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยหรือว่าสามเกลอนะฮะ น้ำตาลทรายเกลือและก็น้ำเปล่าครับรากผักชีก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กก่อนนะครับเราจะได้โขลกได้ละเอียดขึ้นฮะวิธีทำก็โขลกเม็ดพริกไทยให้ละเอียดก่อนครับจากนั้นตามด้วยกระเทียมไทยปอกเปลือกแล้วก็รากผักชีซอยโขลกรวมกันให้ละเอียดเลยครับ ให้ละเอียดประมาณนี้ครับ วิธีทำก็ตั้งน้ำมันพืชให้ร้อนนิดหน่อยจากนั้นใส่สามเกลอลงไปผัดเลยครับ ผัดจนเครื่องสามเกลอหอมและขึ้นสีเหลืองอ่อนๆฮะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายเกลือและก็น้ำเปล่าลงไปเลยครับ ปล่อยให้น้ำตาลทรายละลายและเดือดเลยครับ ถ้าเช็คดูแล้วยังเหลวแบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้ฮะ เนี่ยครับ ถ้าน้ำเชื่อมเดือดช้าลงและเป็นฟองละเอียดแบบนี้นะฮะ เวลาเช็คและข้นเหมือนยางมะตูม ก็แสดงว่าพร้อมเคลือบแล้วครับ จากนั้นปรับระดับไฟเป็นไฟอ่อนสุดเลยฮะ ใส่แป้งครองแครงทอดลงไป แล้วก็คลุกให้เร็วๆเลยครับ คลุกไปสักพักนะครับ เพื่อให้น้ำเชื่อมแห้งลงฮะ เพื่อเป็นการไล่ความชื้นออก จะทำให้ครองแครงของเรากรอบได้นานครับ เมื่อคลุกจนเข้ากันดีก็นำออกมาพักไว้บนถาดเลยฮะ เกลี่ยให้กระจายออกจากกันเพื่อไม่ให้แห้งติดกันครับ รอให้เย็นสนิทเท่านี้ก็เสร็จแล้วฮะ แล้วอย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้ปรุงด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการทำขนมนะฮะ